ฝึก นิมิตจินตนาภาพไม่เหมือนคนอื่นเลย ถามขออนุญาต ถามส่วนตัวนะคะ เวลาเขาพาทำสมาธิจินตนาการไปจักรวาลโคจรดาว บาดาล นิพพาน ที่ไหนๆ ทำเท่าไรก็ไม่เห็นเหมือน ที่คนอื่นเขาเห็น ทำอย่างไรดีคะ ขอบคุณค่ะ ตอบ โลกของวิญญาณคือโลกแห่งจินตนาการ 1 + 1 เป็นอะไรก็ได้ตามที่เราเสกขึ้นมาครับ การฝึกจินตนาภาพคือ เกิดจากต่อมไพเนียลตาที่ 3 ของสมองส่วนกลาง ภาพจึงไม่ได้เกิดจากสมองซีกซ้ายหรือขวา การจะเกิดนิมิตภาพได้ ต้องประสานสติสมาธิจิตนิ่งๆ ร่วมด้วยครับ ภาพจึงจะเกิดขึ้น เมื่อเราฝึกจนคล่องแล้ว เมื่อเราอยู่ในภาคของจิตวิญญาณ เราจะเสก สั่งฝัน เสกนามธรรมสู่รูปธรรม โลกมายาเราได้ หรือเสกสั่งผ่านจินตนาการ นำมาเล่นสนุกหรือนำมาเสริมสร้างความสุข มั่นคงสมหวัง ไร้อุปสรรคในทางโลกได้สมปรารถนาเลยครับ ช่วงแรก ฝึกถีบจักรยาน อาจต้องดำริ คิดนำภาพ รวมก่อนได้ครับ คือเราไม่ต้องไปเห็นภาพให้เหมือนใครหรอกครับ สังเกตช่วงที่ทำ หากเราเผลอคิด เผลอคิ้วขมวดนะผม มากไป คือสมองอัตตาเขาเข้าไปควบคุมเยอะเกินสมดุล ก็ดำริคิดนำไปแบบเบาๆ หรือจะคลายคิ้วแล้วปล่อยจิตไปเลย ร่วมกับการแค่ฟังเสียงนำไปเลยก็ได้ ครับ ภาพที่เห็นจะสมชัดมากกว่า ตอนคิ้วขมวดและภาพที่เห็นอาจจะไปคนละทิศคนละทางกับเสียงคนนำไปเลยก็ได้ ไม่ต้องไปกังวล เพียงบอกกล่าว เพียงกล่าวบอกจิตวิญญาณชั้นสูง สู่เทวดาผู้คุ้มครองให้นำพาไปเลย แล้ววางใจแล้วเราก็แค่ ตามดูว่าภาพแสงสีนั้นจะไปไหน เหมือนชมภาพยนตร์แบบไม่มีอารมณ์ แต่ให้ผ่านความรู้สึกแสง นี้เราซาบซ่าปิติไร้ขนลุกหรืออะไร อาการเขาจะเกิดขึ้นเองแบบไม่ต้องเข้าไปทำอะไรครับ แค่เราตามดู ตามรู้ตามดูตามเห็นรู้สึกว่าเขาจะนำภาพอะไรมาเท่านี้ก็พอ แล้วเราจะค่อยๆเชื่อมจิตแห่งจินตนาการจุดญาณทวารตาที่3ไปได้เอง ขอบคุณข้อความจากนพอัศวะ กระผมวันเฉลิมกล่าวบทความสวัสดีครับ